ปัญหาที่พบบ่อย และวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเอง ปัญหาที่พบเมื่อใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi เพื่อนๆ คงเคยเจอปัญหาเหล่านี้ เมื่อ test speed ผ่าน Wi-Fi ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ test กลับน้อยกว่าแพ็กเกจ นั่นเป็นเพราะว่า สัญญาณ Wi-Fi ที่อุปกรณ์ส่วนใหญ่รับได้ มีข้อจำกัดทางเทคโนโลยีอยู่ที่ 400 เมกะบิต เมื่อเชื่อมต่อคลื่น 5.0 กิกะเฮิรตซ์ หาก test ได้ความเร็วในช่วง 400 เมกะบิต ถือว่าปกติ และยังมีปัจจัยอื่น ๆ เช่น การใช้งานที่หนาแน่นในบางช่วงเวลา การเชื่อมต่อที่มากกว่า 1 อุปกรณ์ และการดึงความเร็วกัน กรณีต้องการ test speed หรือใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างเต็มประสิทธิภาพ ควรใช้งานผ่านสายแลน Cat 5e ขึ้นไป และหลีกเลี่ยงการดาวน์โหลดข้อมูลทีละจำนวนมาก ทำไมสัญญาณขาดหาย เน็ตกระตุก เมื่อออกห่างจากเราเตอร์ Wi-Fi แนะนำให้เพื่อนๆดูว่ากำลังเชื่อมต่อกับ Wi-Fi คลื่น 5.0 กิกะเฮิรตซ์อยู่หรือไม่ เพราะนั่นเป็นคลื่นที่ให้ความเร็วสูง แต่ไม่สามารถให้ระยะทางที่ไกล การใช้งานเน็ตผ่านเราเตอร์ Wi-Fi ควรใช้งานในระยะ 10 เมตร หรือไม่เกิน 1 ห้องถัดไป และควรต่อกับคลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ เพราะให้ระยะทางที่ไกลกว่า แต่มีข้อจำกัดของความเร็วอยู่ที่ 100 เมกะบิต อีกหนึ่งปัญหาของเน็ตช้า คือจุดวางเราเตอร์ เราเตอร์ Wi-Fi ควรวางกลางห้องที่มีการใช้งานบ่อย อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่มีสิ่งกีดขวาง ที่สำคัญ ควรปิดพักบ้างเมื่อไม่ได้ใช้ กรณีที่มีสัญญาณเต็ม แต่ความเร็วตกเหลือน้อยกว่าปกติ หรือใช้งานกระตุก ควรปิดเราเตอร์เป็นเวลา 5 นาที และเปิดใหม่ กรณีมีไฟสีแดงขึ้นที่ Lost หรือไฟอินเทอร์เน็ตดับ อาจจะมีปัญหาทางโครงข่าย หากไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ สามารถแจ้งเหตุผ่านแอป 3BB Member หรือโทร 1530 ตลอดเวลา เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าแก้ไขปัญหาได้ทันที 3BB อยากให้คุณเล่นเน็ตอย่างมีความสุขนะคะ